อนุโมทนา วันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 แม้กาลสมัยล่วงไป แห่งการปรินิพพานขององค์พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า เราทั้งหลาย ยังได้รับประโยชน์ สูงสุดแห่งการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากไม่มีพระพุทธเจ้ามาประสูติเสียแล้ว หากไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ หากไม่มีพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรม ด้วยสัจจะความจริงแห่งการปรินิพพานว่าทุกชีวิต ต้องดับไป เราทั้งหลายคงจะมืดบอดในสังสารวัฏนี้อีกยาวนาน ขอน้อมบูชาวิสาขบูชา อนุโมทนาสาธุ ในวันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้เดินทางมาถึงวิสาขบูชา 2568 นับว่าเป็นสิริเป็นมงคล วันนี้เป็นวันสำคัญ 15 ค่ำเดือน 6 ทั้ง3วาระ ตรงกันโดยค่ำ คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พระพุทธองค์ทรงประสูติวัน 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราชที่ 1 80 ปี และพระพุทธองค์ ทรงตรัสรู้วัน 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราชที่ 1 45 ปี และพระพุทธองค์แสดงสัจจะข้อสุดท้ายคือความตายแม้เป็นพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพาน ในวัน 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธ นับจากนั้นก็เป็นพุทธศักราชที่ 1 วันนี้เราทุกท่านขอให้มาสะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจ สะอาดกายด้วยการไม่ใช้ร่างกาย ไปเบียดเบียนผู้อื่นโดยกาย มีสัมมาแห่งการใช้กิริยาท่าทางใช้มือใช้เท้าใช้หูใช้ตา ด้วยความสะอาด มองใครๆก็ขอให้มองด้วยความสะอาดตา มองอย่างไม่ริษยา มองอย่างไม่ดูถูกดูแคลน วิสาขบูชาขอให้สะอาดกายบูชาพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า วาจา นะคำพูด ก็ได้ใช้คำพูดที่ไม่เบียดเบียน ด้วยการโกหกที่ทำให้เขาเข้าใจผิด ด้วยการที่ไม่พูดคำหยาบ ให้เกิดความบาดหมางเกิดความไม่ไพเราะ นะเป็นการพูด นะที่ไม่โกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดส่อเสียดเบียดเบียนด้วยประการทั้งหลาย ขอบูชาวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 นะเราทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่เพื่อจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการสะอาดกาย สะอาดวาจา สะอาดใจ จะคิดอะไรกับใคร ก็อย่าคิดลามกจกกระเปรต อย่าเป็นผู้ที่ใช้ความคิดไปในทางอกุศล เราทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาด ชีวิตใครจะขาวสะอาดไปทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ เราจะบูชาวิสาขบูชา ด้วยการ สะอาดกายวาจาใจ ด้วยการมีศีลอันเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ และเป็นเหตุให้เกิดปัญญา นะเมื่อบัดนี้ นะเราเป็นผู้ที่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสได้เป็นมนุษย์อีกไหมในภพชาติที่ต่อจากนี้ อาจจะพลัดตกหล่นกลายไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน กลายไปเป็นชีวิตอื่นๆในภพภูมิที่มองไม่เห็นที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามีอยู่เช่นนรกเปรตอสุรกาย แต่เราทุกท่านจะตั้งตน อยู่ในสัมมาวาจา อยู่ในสัมมาทิฏฐิทั้งหลายอยู่ในสัมมาอาชีพทั้งหลาย อยู่ในสัมมาคือความดีความงามความถูกความตรง จะพยายามซื่อตรงต่อสัจจะความจริง อะไรที่เราเห็นอะไรที่มากระทบทางกายวาจาใจ นะเราจะวางใจไว้เป็นกลางๆคือไม่ขึ้นไม่ลง ไม่หลงไปสองอย่าง ก็คือไม่หลงไปรักและไม่หลงไปเกลียด ไม่หลงไปรักเสียจนหัวเราะทั้งวันทั้งคืน ไม่หลงไปเกลียด เสียจนหัวเราะทั้งคืนทั้งวัน เราจะไม่หลงไปสองทาง ไม่หลงไปสองอย่าง แต่เราจะทำใจไว้เป็นกลางๆว่ารักมาก็รู้ สิ่งที่ทำให้เกลียดมาก็รู้ ดูใจตัวเองไม่จับผิดใคร ไม่มองใครว่าเป็นคนเลวไม่มองใครว่าเป็นคนร้ายแม้เราเองทุกคนก็ล้วนเป็นเหมือนผ้าขี้ริ้ว เราถูกการผ่านการใช้งานมาเยอะ นะเราผ่านการใช้งานมาเยอะ กระด่างกระดำด้วยกันทุกคนทุกคน เป็นเหมือนผ้าขี้ริ้ว ที่ไม่ได้มีใครสะอาดจริงสักคน อย่าบอกว่าใครเป็นคนเลวคนร้าย การจะเป็นคนดีต้องรักทั้งคนดี และเข้าใจทั้งคนร้าย ไม่รังเกียจไม่เดียดฉันไม่เบียดเบียน ไม่อาฆาตพยาบาทจองเวร ไม่แผ่เมตตาด้วยการบอกว่าสัพเพสัตตา ขอให้ นะ คุณเวรคนนั้นคุณเวรคนนี้ไอ้เวรนั่นไอ้เวรนี่จงอย่ามีชีวิตอย่ามีความสุขต่อไปเลย นะเราจะเป็นผู้ที่เข้าใจว่าคำว่าเวร ขออย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยเราจะไม่จองเวรคุณเราจะไม่ด่าคุณว่าเป็น คุณเวรนั้น คุณเวรนี้ แต่เราจะทำความเข้าใจ ว่าเราจะไม่จองเวรใคร จะไม่เป็นคู่เวรกับใคร วิสาขบูชา ขอให้เราท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ตั้งมั่นตั้งตน อยู่ใน ทิฏฐิที่เป็นสัมมา ถูกต้องตรงต่อหลักสัจจะความจริง จะไม่เป็นคนเอะอะโวยวายกับอะไรที่มากระทบใจ และเกิดความไม่พึงพอใจ เราจะเรียนรู้กับความไม่พึงพอใจว่านั่นก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ เราจะเรียนรู้กับสิ่งที่พอใจ ว่าเข้ามากระทบก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ เราจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจากการประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ให้เห็นความจริงว่าแม้นพระพุทธองค์ ก็เกิดแก่เจ็บและตาย เราก็เกิดแก่เจ็บและตาย ลูกหลานสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เพื่อนสายโลหิตเพื่อนนอกสายโลหิตก็เกิดก็แก่ก็เจ็บก็ตาย เราทุกคนเหมือนพระพุทธเจ้าโดยกายแต่เราจะพยายามพัฒนาตนให้เหมือนพระพุทธเจ้าโดยจิตก็คือไม่ขึ้นไม่ลง ไปตามธรรมดาของทุกสรรพสิ่ง อะไรก็ตามที ที่วันนี้เราได้พบได้เจอได้สัมผัส นะเราจะบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการใช้ชีวิตแบบปกติ นะเราจะไม่เป็นผู้ที่เข้าใจว่าสมาธิคือการที่จะต้องนั่งหลับตาทั้งวันทั้งคืนแต่เราจะใช้สมาธิกับการใช้ชีวิตด้วยการ มีชีวิตโดยปกติ เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตโดยธรรมชาติแต่เป็นผู้ที่มีศีล มีสมาธิมีปัญญาในการใช้ชีวิตโดยปกติ วันนี้เป็นวันสำคัญวิสาขบูชา ก็จึงขอให้เราทุกท่านได้ตั้งมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ เราจะไม่เป็นผู้หลง ไม่เป็นผู้ที่ นำพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องมือ ในการที่จะทำให้ตัวเองต้องลงนรก เราจะไม่นำพระพุทธเจ้ามาทำให้ตัวเอง เป็นผู้ที่จะต้องอ้อนวอน ขอ แต่เราจะนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตาม ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า จงพึ่งตนและพึ่งธรรมะของพระพุทธองค์น้อมนำธรรมะหลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ และพึ่งตนคือใช้ความเพียรความพยายามของตน บัดนี้ ขอให้เราท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าหลงงมงาย อย่าเชื่อในสิ่งที่ไม่มีเหตุไม่มีผล จงเป็นผู้ที่ตั้งใจพิสูจน์คำสอนของพระพุทธองค์ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาขอให้เราทุกท่าน ตั้งใจเป็นผู้ที่ทำวันนี้ให้เป็นวันพิเศษ วันพิเศษย่อมเป็นวันพิเศษกับบุคคลที่พิเศษ และขยายวันพิเศษให้เป็นวันพิเศษในทุกๆวัน ให้ทุกวันเป็นวิสาขบูชาให้ทุกวันเป็นวันศีลให้ทุกวันเป็นวันสมาธิวันปัญญาให้ทุกวันทุกเวลานาทีเป็นเวลาแห่งการประพฤติธรรม บัดนี้ ขอทุกท่านจงเป็นผู้ที่เจริญในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดไป อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พะลัง นะก็ขอให้ตั้งใจอยู่ในพื้นฐานของความดีต่อไป อะไรที่มันไม่ได้ดังใจอยากได้ดังใจแต่มันไม่ได้สมใจก็ทำความเข้าใจว่า นี่แหละโทษแห่งการเกิดมาชาตินี้เราจะเป็นผู้ที่พยายามทำไม่ให้เกิดอีกในภพชาติต่อไปด้วยการหยุดเกิดให้ได้ในทุกขณะจิตอะไรมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มากระทบก็สักแต่ว่ารู้หนอรู้หนอ รู้จากการเห็นรู้จากการได้ยินรู้จากการดมกลิ่นรู้จากการลิ้มรสรู้จากการสัมผัสรู้จากการคิดนึกรู้หนอและพยายามไม่ปรุงแต่งต่อ ให้เป็นความรักและเป็นความเกลียดให้จบให้ได้ในทุกขณะจิตใครยิ่งจบได้มาก ก็จะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์มีความโน้มเอียงมีความเป็นไปได้ที่จะจบได้จริง ที่เรียกว่า พระนิพพาน นะขอให้เราทุกท่านตั้งใจภาคเพียรพยายามกันต่อไป นะขอเจริญพรเป็นกำลังใจ